ต่อไปนะคะ คนที่เกิดราศีสิงห์นะคะ ในเดือนกันยายนของคนที่เกิดราศีสิงห์นะคะ จะเจอเจออะไรบ้างนะคะ หยิบไพ่ห้าใบค่ะ ใบแรกนะคะ หนึ่งเหรียญค่ะ สี่ไม้เท้าค่ะ เจ็ดดาบค่ะ The Hangman ค่ะ ใบสุดท้ายนะคะ อัศวินถือถ้วยค่ะ ในเดือนกันยายนนี้ของคนที่เกิดราศีสิงห์นะคะ ดูแล้วคุณก็โชคดีนะคะ คุณโชคดีเรื่องอะไรเอ่ย คุณโชคดีเรื่องการเงินค่ะ คนที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยจะมีโชคทางด้านการเงินในเรื่องของ ในเดือนกันยายนนี้นะคะ คุณอาจจะได้เงินจากการเสี่ยงโชคก็ได้นะคะ และถ้าเกิดคุณคิดจะลงทุนอะไรในช่วงนี้ ทำได้ค่ะ แล้วประสบความสำเร็จซะด้วยสิ แต่การที่คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ คุณอาจจะต้องเก็บเป็นความลับไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งบอกใคร คุณอาจจะมีเรื่องให้ทุกข์ใจให้คิดมากนะคะ แต่คุณต้องหัดปล่อยวางค่ะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย คุณอาจจะไม่สบายได้นะคะ ช่วงในเดือนกันยายนนี้ของคุณ อาจจะได้พบรักก็ได้นะคะ สำหรับคนที่ไม่ได้มีคู่ ขอทำนายเลยนะคะ โดยสรุปแล้วของคนที่เกิดราศีสิงห์นะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้ของคุณ คุณ จะมีโชคนะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินนั้น มาจากการทำงานของคุณนะคะ ถ้าคุณคิดจะลงทุนใดๆก็แล้วแต่นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จค่ะ ในเดือนกันยายนนี้ แต่การลงทุนของคุณนั้น ถ้าเกิดว่า คุณคิดที่จะทำบอกใครนะคะ ทำก่อน ให้สำเร็จก่อนแล้วค่อยบอกค่ะ คุณอาจจะมีความเครียดนะคะ ในสิ่งที่ทำอยู่ แต่ต้องปล่อยวางนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นคุณอาจจะไม่สบายได้ค่ะ แต่คุณก็ยังมีคนที่ให้กำลังใจคุณนะคะ หรือคุณอาจจะมีใครเข้ามาในช่วงนี้ก็ได้นะคะ ถ้าถูกใจกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ